สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอคำว่า worry less smile more กังวลให้น้อยลง ยิ้มให้มากขึ้น ศัพท์น่ารู้ วันนี้ขอเสนอคำว่า smile ที่แปลว่า ยิ้ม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  คำนี้เวลาใช้ในประโยคสามารถใช้ได้ว่า give somebody smile ยิ้มให้กับบางคน เช่นหลายคนอาจจะแต่งประโยคว่า ขอบคุณที่ยิ้มให้ฉัน หรือขอบคุณที่ให้รอยยิ้มของคุณกับฉัน Thanks for giving me your smile น่ารักใช่ไหมคะ เอาไปใช้กันได้เลยนะคะ หรืออีกหนึ่งประโยคก็น่าใช้ค่ะ ประโยคนี้ใช้ว่า Give me your big smile now ยิ้มหวานๆให้ฉันหน่อยสิตอนนี้ และอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ Make somebody smile ทำให้ใครบางคนยิ้มได้นั่นเองค่ะ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เช่นนี้นะคะ แอดก็อยากให้ทุกคน keep smiling ยิ้มสู้เอาไว้นะคะ แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ FINEDAY Channel จะเอามาแบ่งปันกันในครั้งต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ